สวัสดีครับ ผมกุ้งชานมคนนท์ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของ Toyota Corolla Cross กับน้ำมัน E85 ว่า มันเป็นยังไงครับ ผมใช้มาแล้วครับ เจอกับตัว ผมจะเล่าให้ฟังครับว่าได้ผลยังไงบ้างครับ โอเค ตามเข้ามาฟังกันครับ
สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมขนนเนสกาแฟกาแฟโบราณชาไทยชาเขียวผู้สนับสนุนจัดทำวิดีโอชุดนี้
สวัสดีครับ ผมกุ้งชานมคนนท์ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ของผมนะครับ กับการใช้รถ Toyota Corolla Cross เครื่องยนต์ 1.8 Sport นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆ ไม่มีแบตเตอรี่ ว่า เขาใช้งานกับไอ้น้ำมัน E85 แล้ว feeling ของรถเป็นยังไง เดี๋ยวขับรถไปเล่าไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมใช้น้ำมัน E85 มา 1 ถัง 2 ถัง ถัง 2 ถังแล้ว ก็ผลตอบรับมา ก็ดีนะครับ ถ้า คุยในมุมบวกอ่ะคุยในมุมบวก เป็นน้ำมันที่ราคาถูก ช่วยชาติประหยัดน้ำมัน อันนี้ก็เป็นมุมบวกนะครับว่ามันโอเคแหละ แล้วก็มันใช้งานได้ไหมได้ครับ การการันตีจากโรงงานว่าเครื่องยนต์ของ Toyota Corolla Cross 1.8 Sport เครื่องยนต์เบนซินล้วนเนี่ยใช้น้ำมัน E85 ได้ ก็ไม่มีปัญหาใดๆไม่มีปัญหาใดๆกับการใช้งานไม่มีวิ่งสะดุดไม่มี เครื่องเสียหายอะไรถ้าใช้มา2ถังก็ โอเคอันนี้พูดถึงมุมปัญหาที่จะเกิดนะแต่มันมีข้อบวกข้อลบอยู่อ่ะ อันนี้มาคุยข้อบวกอะไรอีกอ่ะ มัน คิดไม่ออกแล้ว <laughs> แต่ในใจผมข้อลบเยอะมากเลยนะข้อลบมันเยอะอ่ะผมจะเล่า ข้อบวกเดี๋ยวข้อบวกเดี๋ยวนึกได้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกแต่ตอนนี้ ข้อบวกขอจบไปก่อนขอข้ามไปก่อนขอหันมาคุยตรงข้อลบในใจผมก่อนข้อลบในใจผมนะ ผมไม่ได้เก็บข้อมูลสถิติจากคนอื่นมาเนี่ยเอาไปข้อลบจากในใจของผม มันทำให้ Toyota Corolla Cross 1.8 Sport เครื่องยนต์ที่มีแรงม้าอยู่140แรงม้า แล้วก็แรงบิด177นิวตันเมตร ตอนใช้เบนซินแก๊สโซฮอล์91แก๊สโซฮอล์95เวลาที่ผมเหยียบ แล้วมันทะยานมันมีพลังในการวิ่ง เยอะ เยอะจริงๆเยอะมาก แต่พอเปลี่ยนมาใช้ E85 ปั๊บ พลังผมหายไปไหนรถผมเสีย มันมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเลยนะผมเคยชินกับ พลังที่ Toyota Corolla Cross 1.8 Sport เนี่ยที่มัน ปล่อยออกมาให้เราได้รู้สึกทะยานพุ่งออกไปเนี่ย มันหายไปอ่ะมันหายไปมากมากเลยหายไปมากๆเลยผมไม่รู้มันหายไปมากน้อยแค่ไหนผมไม่มีเครื่องมือในการวัดนะครับแต่ความรู้สึกในใจของผมเนี่ยมันหายไปแบบเยอะมากๆเลย มันหายตั้งแต่เติมน้ำมันแล้วออกจากปั๊มที่ออกจากปั๊มแล้วจะเหยียบคันเร่งเพื่อจะพุ่ง ให้ตามรถคันอื่นๆที่เขาใช้ความเร็วอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ย มันไม่ออกมันไม่พุ่งมันไปช้าจังเลย นะครับอันนี้คืออันนึงนะออกตัวช้ามากครับเพื่อนๆออกตัวช้ามาก แล้วก็ ข้อต่อมา นอกจากการออกตัวช้าแล้วเนี่ย การเร่งแซง ก็หน่วงนัว <laughs> หน่วงนวงนะหน่วงนวงมันแบบ หน่อยๆหน่อยๆยังไงไม่รู้ว่า มันไม่ค่อยทะยานอยากไปไม่ได้ไปอ่ะอยากไปมันเคยแบบเฮ้ยแค่นี้กูไปได้สบายเหลือเฟือนะกลายเป็นว่า ไม่ไปซะงั้น <laughs> เคยไปไม่ไปซะงั้นนะ อันนี้แรงอัตราเร่งแซงนะ แรงปลายอีกนะ ผมกดคันเร่งนะกดคันเร่งแรงพวกช่วงแรงปลายผมก็ไม่ได้เยอะมากมายประมาณ110 120เนี่ย เหมือนเหยียบไปแล้วนะ พอมันออกตัวเนี่ยมันไม่ค่อยพุ่ง แล้วก็จะเร่งแซงมันก็หน่อยๆพอไปถึงแรงปลายเหมือนมันสุดอ่ะเหมือนมันมีแรงที่มันสุดแล้วอ่ะมันไม่ไปแล้ว <laughs> มันสุดแล้วมันไม่ไปแล้วอ่ะแต่ตอนที่ใช้ ไอ้แก๊สโซฮอล์95มันไปได้อ่ะ มันยังหาจุดสุดไม่เจอจุดสุดของพลังเครื่องไม่เจอแต่ใช้น้ำมัน E85 เฮ้ย ไปเจอตอนสุดของมันอ่ะคือมันแบบ กูทำให้มึงได้แค่เนี้ย <laughs> เครื่องยนต์มันไปได้แค่เนี้ย มึงจะไปอีกเหรอก็กดไปดิกดไปก็อย่างนั้นเลย <laughs> มันโอ้โหทั้งออกตัวทั้งเร่งแซงทั้งแรงปลาย มันเหมือนรถคนละคันเลยครับมันเหมือนรถคนละคันมันไม่เหมือนรถคันเดียวกันเลยอันนี้คุยในช่วงของอัตราเร่งด้วยลักษณะของผมที่ใช้รถ อยู่ในช่วงของการจราจรแบบติดขัดแล้วก็การจราจรที่ไม่ติดขัดบ้างไอ้ช่วงที่ติดขัดเนี่ยโอ้คุณเอ้ยมันออกตัวไม่ทันเขาว่ามันกดคันเร่งไปแล้วเหมือนเขาไปแล้วเรายังนอยๆ <laughs> ตามเขาอยู่เลย มันไม่ค่อยทะยานยังไงไม่รู้ นะแต่ว่าถามว่ามันประหยัดไหมประหยัดมากครับประหยัดมากค่าใช้จ่ายต่อถังนี่ไม่ถึง 1,000 บาทแต่ถ้าเติม E85 เนี่ยเอ้ยถ้าเติมแก๊สโซฮอล์95เนี่ยถัง 1,200 1,300 นะครับ 1,200 1,300 กับ900 800 กับ 1,200 นี่ก็ถือว่าประหยัดไปแต่ว่าจำนวนกิโลเมตรต่อถังต่อลิตรเนี่ยตอนนี้ผมวิ่งได้411 411เนี่ยจะหมดถังแล้วแต่ถ้าเป็นแก๊สโซฮอล์95เนี่ย500เห็น500กิโลเมตรเห็นแน่อะไรเงี้ยแล้วอัตราเร่งก็จะเห็นตลอดเวลา เห็นตลอดเวลาที่เราอยากจะเร่งนะครับแต่นี้ก็ต้องใจเย็นนิดนึงอารมณ์เหมือนแบบขับรถหวานเย็นขับรถใจเย็นนะ แล้วพยายามใช้อัตราเร่งที่ Cruise Control แล้วก็เพื่อจะให้ทำการประหยัดที่สุดเลยนะไปที่สุดใช้ Cruise Control ค่อยๆเร่งความเร็วขึ้นไปค่อยๆเร่งความเร็วขึ้นไปแต่ถ้าเป็นแก๊สโซฮอล์95 ผมได้ถึง 22-23 กิโลเมตรต่อลิตรเรียกว่าใช้ Cruise Control กับ การจราจรที่ไม่ค่อยติดขัดนะค่อนข้างที่จะแบบไหลเรื่อยๆเนี่ย แก๊สโซฮอล์95 ได้ถึง 22 กว่าที่ผมเคยทำวิดีโอเอาไว้แล้ว นะแต่ถ้าเป็นไอ้เจ้านี่นะ คุณ กด Cruise Control คุณไม่ต้องเบรกคุณปล่อยไหล คุณลงสะพาน ทำทุกอย่าง 14 กิโลเมตรต่อลิตร 14 กิโลเมตรต่อลิตรเฮ้ยมันน้อยมากเลยนะมันน้อยมาก ก็ลองเฉลี่ย ค่าใช้จ่ายถ้าเป็นกิโลเมตรต่อบาทกิโลเมตรต่อบาทไอ้นี่อยู่ประมาณ 2.2 บาทต่อกิโลเมตรไอ้เจ้า E85 แต่ถ้าเป็นแก๊สโซฮอล์95แก๊สโซฮอล์95 วิ่งได้ระยะทางดีกว่าอัตราเร่งดีกว่า ค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ 2.7 2.2 กับ 2.7 ห่างกันนิดนึง ห่างกันนิดนึงประมาณ 2.2 ห่างประมาณ 50 สตางค์ ได้ป่ะไหมใช่ไหมคำนวณผิดไหม 2.2 2.7 เอาใช่ ห่างประมาณ 50 สตางค์ต่อกิโลเมตร ผมยอมจ่ายเพิ่มว่ะ <laughs> สำหรับ คนที่ชอบอัตราเร่งชอบเร่งแซงชอบพุ่งนะชอบพุ่งมีอีกอันนึง ที่ผมคิดว่าผม อยากใช้แก๊สโซฮอล์95 มากกว่า E85 อีกอันหนึ่งก็คือบ้านผมเนี่ยอยู่ในซอยที่มันจะต้องออกปากซอยแล้วมันต้องพุ่ง3เลน เพื่อจะไปขึ้นสะพานกลับรถตรงพระปิ่น3อะนะ ใครเคยขึ้นสะพานกลับรถหน้าพระปิ่น3ไหมไอ้ซอยที่จะออกจากปากซอยแล้วก็จะพุ่งขึ้นสะพานกลับรถอะ ไอ้มุมที่ผมเคยพุ่งผ่านเนี่ยมุมที่ผมเคยพุ่งผ่านเนี่ย ถ้ามาใช้ E85 เนี่ยไอ้มุมเดิมๆของผมเนี่ยไอ้ลักษณะการจราจรที่ผมเคยแบบพุ่งแล้วผ่าน มันพุ่งไม่ผ่าน มันพุ่งไม่ผ่าน แต่ถ้าคนที่ปรับตัวชินแล้วเนี่ยไม่น่ามีปัญหาคนที่ชินกับอัตราเร่งแค่นั้นแต่ผมอ่ะใช้แก๊สโซฮอล์95 มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะชินกับอัตราเร่งแบบนั้นแล้ววันหนึ่งผมมาใช้ E85 มันไม่ได้อัตราเร่งแบบนั้นเพราะฉะนั้นมันเสี่ยงอันตรายครับ มันเสี่ยงอันตรายที่ผมเองอะแหละ เพราะว่าผมชินกับที่ พลังของเครื่องยนต์ที่มันตอบสนองเราได้ในมุมแบบนี้แต่พอวันหนึ่งเรามาใช้ E85 แล้วมันไม่พุ่งทะยานอย่างที่เราเคยชินมันก็เลยเกิดว่าเฮ้ยตายแล้วมันไม่พุ่งรถคันหลังเข้ามาด้วยความเร็วระยะนี้แล้วเฮ้ยมันเสี่ยงมากเลยว่ะก็ต้องหาทางหลบดีว่าตรงนั้นน่ะเขาใจดี <laughs> ดีเนาะเขาใจดีเขาด่าผมแน่เลยผมดูคาดการณ์แล้วเขาเบรก แล้วเราก็สามารถปาดออกไปได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องไม่เหมาะนะไม่เหมาะเลยไม่เหมาะเลยที่จะ ทำแบบนี้แต่ก็เล่าให้ได้รู้ว่า มันเกิดปัญหาสำหรับคนที่เคยชินกับอัตราเร่ง A แล้วไปเจออัตราเร่งที่ A ลบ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 อย่างเงี้ยนะมันทำให้ความเคยชินเราเสียไปความเคยชินเราเสียไปมันก็จะเกิดอันตรายเกิดอะไรเงี้ยต้องมาปรับตัวอีกเยอะสำหรับคนแนะนำสำหรับคนที่อยากจะประหยัดแล้วหันมาใช้ E85 ผมมองดูแล้วความประหยัดประหยัดไหมประหยัด ประหยัดแต่ว่าข้อด้อยที่จะเกิดขึ้นอีกเยอะและอีกอันหนึ่ง ผมเป็นคนชอบเปิดฝากระโปรงรถช่วงที่จอดถึงบ้านแล้วอ่ะอยากจะระบายความร้อนเพราะว่าเครื่องยนต์เบนซินของ แก๊สโซฮอล์เครื่องยนต์ของอะไรนะ Toyota Corolla Cross Sport ที่มีแบตเตอรี่ที่ไม่มีแบตเตอรี่เนี่ย ค่อนข้างจะมีอุณหภูมิสูงทีเดียวเทียบกับรถ Toyota Vigo ของผมที่ผมเคยใช้เนี่ยเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยเมื่อผมใช้งานไปแล้วเนี่ยมาถึงบ้านเนี่ยอุณหภูมิความร้อนของเครื่องยนต์เนี่ยมันก็ร้อนในระดับหนึ่งแต่อันเนี้ยมันจะร้อนกว่าผมก็รู้สึกว่าอยากจะถนอมเครื่องยนต์ก็เลยจะเปิดฝากระโปรง เพื่อให้เกิดการระบายความร้อนได้เร็วขึ้นหลังจากที่ผมใช้งานมาถึงบ้านแล้วนะ แต่ผมพบว่าการใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์95เมื่อผมเปิดฝากระโปรงออกมาแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าเหล็กค้ำฝากระโปรงเหล็กค้ำฝากระโปรงเราต้องเอามือไปจับเหล็กค้ำฝากระโปรงเพื่อจะมาค้ำฝากระโปรงนะ อุณหภูมิของไอ้เจ้าเหล็กตัวเนี้ยถ้าผมใช้น้ำมัน E85 ใช้น้ำมัน E85 ไอ้เหล็กตัวเนี้ยมันร้อนกว่า อันนี้ไม่รู้ผมคิดมากไปหรือเปล่านะไม่รู้ผมคิดมากไปหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกได้มันจับอยู่ทุกวันอ่ะมันจับอยู่เช้าครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่งเช้าครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่ง เช้าใช้งานแล้วก็เย็นใช้งานเนี่ย จับจนจำได้ว่ามันร้อนระยะเนี้ยมันร้อนระยะเนี้ยแต่พอมาเปลี่ยนเป็นน้ำมัน E85 ปั๊บ ไอความร้อนเนี่ยที่มันมาปะทะร่างกายเราตอนที่เราเปิดฝากระโปรงกับไอที่เราเอามือไปจับ เหล็กค้ำฝากระโปรงเนี่ย มันอุณหภูมิต่างกันเยอะมากครับเพื่อนๆอุณหภูมิมันโอ้โหมันร้อนกว่ากันเยอะ ร้อนกว่ากันเยอะเลยนั่นก็จะแปลความหมายได้ว่า เครื่องยนต์ร้อนกว่าแต่เกณฑ์ความร้อนบนเรือนไมล์เนี่ย โอเคเหมือนเดิมนะเกณฑ์ความร้อนอ่ะ พอเดิมกลางๆเนี่ยแหละเกณฑ์ความร้อนแต่ไอความร้อนที่อยู่ตรงฝากระโปรงเครื่องยนต์เนี่ยไม่เหมือนกันครับเพื่อนๆจากความเคยชินของผมนะขอโทษด้วยผมไม่มีเครื่องวัดอุณหภูมิจับประเด็นให้ดูนะแต่มาใช้ความรู้สึก เอาว่าเนี่ยเราจับอยู่ทุกวันทุกวันจนจำได้ว่าเนี่ยระยะความร้อนมันอยู่ระยะนี้นะแต่วันนี้พอเปลี่ยนเป็นน้ำมัน E85 เนี่ยระยะความร้อนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นครับเพื่อนๆอันนี้ก็มันจะทำให้เครื่องยนต์เสื่อมไปไหมมันจะทำให้เครื่องยนต์รับความร้อนไอชิ้นส่วนเนี่ยจะเจอความร้อนสะสมมากไปไหมอะไรเงี้ยคือมันร้อนแตกต่างไอเหล็กจับในจาก อุ่นอะเอาอุ่นเป็นเกือบร้อนเลยอะจากอุ่นเป็นเกือบร้อนจนแบบ ไอ้ถ้าใช้ E85 เราเอามือไปจับก้านไอเนี้ยนานๆเนี่ย อารมณ์แบบว่าเราจับต่อไม่ได้อะเราจับต่อนั้นมันร้อนเกินกว่าที่ผิวหนังเราจะรับมันได้อะไรเงี้ยอันนี้นี่คือความรู้สึกของผมนะความรู้สึกของผมนะ แล้วก็อีกอันนึง ช่วงที่ผมกดคันเร่งแบบกดเยอะๆแบบที่เรากดเยอะๆในน้ำมัน E85 เนี่ยเสียงของเครื่องยนต์เนี่ยที่มันเข้ามาในห้องผู้โดยสารที่เราได้รู้สึกเนี่ย ผมว่ามันเยอะกว่าน้ำมันแก๊สโซฮอล์91 หรือ 95 ผมว่ามัน ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรนะอันนี้ก็ไม่มีตัววัดระดับเสียงไม่มีอีก <laughs> ใช้ความรู้สึกล้วนๆเลยความรู้สึกของผมเนี่ยผมฟังดูแล้ว มันมีเสียงเครื่องยนต์เข้ามาเยอะโดยเฉพาะรถติดอะช่วงที่เราไต่ความเร็วอะช่วงความเร็วประมาณ 1,400 1,500 เวลาที่เราวิ่งรถติดอะออกตัวไปหน่อยนึงออกตัวไปหน่อยแล้วเบรกหน่อยแล้วเบรกเงี้ยเครื่องมันจะขึ้นอยู่ประมาณ 1,400 1,300 1,400 อะไรเงี้ย แล้วมันจะแบบดังอะ แล้วก็ อีกอันนึงได้อีกอันนึงติดเครื่องตอนเช้าเช้าอะติดเครื่องครั้งแรกเครื่องมันเหมือนเครื่องมันจะ warm อยู่ที่ประมาณ 1,200 1,300 1,200 1,300 แต่ใช้น้ำมัน E85 เนี่ยเครื่องมัน warm เกิน 1,500 เครื่องมันกระโดดไปเกิน 1,500 ตอน warm ครั้งแรกนะอันนี้จากข้อมูลที่ผม จับประเด็นมันได้นะอันนี้ ผมมองดูแล้ว ถ้าเราใช้Toyota Corolla Cross รุ่น 1.8 Sport อันนี้ผมไม่ได้เปรียบเทียบรุ่นอื่นเลยนะไม่เปรียบเทียบผมไม่เคยใช้รุ่นอื่นผมมีแต่ Toyota Corolla Cross รุ่น Sport นะครับคือรุ่นเบนซินล้วนว่างั้นผมขอโทษที่ไม่มีประสบการณ์เปรียบเทียบกับอันอื่นเลยอันนี้จะพูดเฉพาะไอ้สิ่งที่ผมได้ใช้จากประสบการณ์จริงของผมนะ ผมว่านะ เราซื้อเครื่องแรงมาแล้วอะซื้อเครื่องแรงมาแล้วอะแต่เราต้องมาวิ่งอืดๆแบบอีโคคาร์เฮ้ยไปซื้ออีโคคาร์ดีกว่าไหม ไปซื้ออีโคคาร์ดีกว่าไหมเราซื้อรถที่มันแบบ พลังเยอะๆอะเราซื้อรถที่มีพลัง140แรงม้า177นิวตันเมตรอะไรเงี้ยคือเราซื้อรถที่มีพลังมาแต่ต้องมาใช้อืดๆแบบอีโคคาร์ผมว่าซื้อมาทำไมอ่ะ <laughs> ทำไมโอ้ ถ้างั้น ผมก็เลยคิดว่า ไหนๆซื้อมาแล้วเนี่ยผมมองดูค่าความเสื่อม กับ เทียบกับความประหยัดที่มันจาก 2.2 กลายเป็น 2.7 เนี่ยไอ้ค่าความต่างตรงเนี้ย กับไอ้ค่าที่เราต้องไปซ่อมบำรุงรถอ่ะซ่อมบำรุงรถเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งเขาบอกเดี๋ยวนึกได้เขาบอกว่าไอ้เจ้าน้ำมัน แก๊สโซฮอล์95อันนี้เป็นเรื่องเล่านะจริงไม่จริงผมหาข้อมูลเปรียบเทียบให้ไม่ได้แต่มันเป็นเรื่องเล่าว่า มันจะส่งผลต่อระบบทางเดินน้ำมันต่างๆมันจะมีเขม่ามันจะมี ทาสารทาไอ้ที่มันเหนียวๆดำๆนะ เขาว่ากันว่ามันจะมีเยอะหลังจากที่เราใช้ต่อเนื่องนานๆ ใช้ต่อเนื่องยาวๆ มันจะมีไอ้เจ้าสารตัวนี้ที่อยู่ในระบบทางเดินน้ำมันไม่ว่าจะเป็นท่อปั๊มหัวฉีดห้องเผาไหม้ท่อไอเสียแคทาไลติกอะไรพวกนี้ เขาจะมีไอ้เจ้าสารตัวนี้มาเยอะอันนี้ จากข้อมูลที่ผมได้ดูใน YouTube จากข้อมูลที่เขาเล่าๆกันมาอันนี้อย่าเพิ่งเชื่อผม 100% นะ เทียบกันว่าเนี่ยถ้าเราจ่ายแพงไปอีก 0.5 สตางค์ไอ้ 0.5 บาท 0.5 บาทต่อกิโลเมตร เหมือนเราจ่ายเงินค่าซ่อมไหม แลกกับเงินค่าซ่อม หลังจากที่เราไปซ่อม เมื่อเราใช้น้ำมันประหยัดประหยัดไปนานๆนะแล้วรถมันเสียเราจะต้องไปจ่ายค่าซ่อม เอาเงินจ่ายค่าซ่อมเนี่ยมาใช้น้ำมันที่ ไม่ต้องไปซ่อม เอาไปจ่ายกับน้ำมัน เอาไปจ่ายค่าน้ำมันแทนการจ่ายค่าซ่อมผมว่ามันก็น่าจะชดเชยหรือว่ามันน่าจะถ่วงดุลกันในมุมที่พอเหมาะพอเจาะจนกระทั่งผมคาดการณ์ว่ามันน่าจะ ถัวๆกันได้อารมณ์แบบค่าใช้จ่ายเท่ากันความคิดผมนะ ไม่รู้ว่าใครจะเข้าใจในความคิดผมไหม จ่ายค่าน้ำมันแพงไปนิด เทียบกับไปรวมกับการที่เราไม่ต้องจ่ายค่าซ่อมแต่ถ้าเราจ่ายน้ำมันถูกแล้วเราต้องไปเจอค่าซ่อม นะ ผมมองดูแล้วมันพอกัน เราเอามาใช้น้ำมันที่เหมาะกับรถแล้วไม่เกิดแรงหน่วงไม่เกิดข้อเสียหายกับรถผมว่าน่าจะคุ้มค่านะมองถึงความคุ้มค่ามองถึงความ ได้เปรียบเสียเปรียบไปแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะใช้แก๊สโซฮอล์91 95หรือเบนซินล้วนไปเสียเลย อันนี้ ขอตอบในอุดมการณ์แนวความคิดของผมคนเดียวเพื่อเป็นแนวทางให้กับใครได้นะเป็นแนวทางนะแต่อย่าเชื่อผมนะอย่าเชื่อผมคุณไปเก็บข้อมูลด้วยตัวคนเองอีกครั้งหนึ่งจากสิ่งที่ผมเก็บข้อมูลแล้วเอามาเล่าให้คุณฟังแล้วคุณไปเก็บข้อมูลอีกทีหนึ่งเปรียบเทียบเปรียบเปยวิเคราะห์แยกแยะด้วยตัวคุณเองอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่าในหนังก็จะใช้คำว่าอะไรนะ รับชมด้วยวิจารณญาณ <laughs> ของคุณเองแล้วกันอีกทีนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟัง ในลักษณะของการใช้น้ำมัน E85 เนี่ยตอนนี้ยังเป็นน้ำมัน E85 นะถังที่2ผมคาดว่าหมดถังนี้แล้วผมพอละ <laughs> พอละผมขอไปใช้น้ำมันเบนซิน แก๊สโซฮอล์หรือว่าเบนซินล้วนดีกว่าสำหรับผมนะแต่ถ้าคนอื่นคิดว่าโอเคฉันยอมรับได้กับผมไม่ใช่คนที่ซิ่งมากผมไม่ใช่คนที่ ต้องการอัตราเร่งเยอะๆผม ไปเรื่อยๆหวานเย็นต้องการให้รถ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุดอะไรเงี้ยก็โอเคในความคิดของคุณนี้ถือว่าโอเคยอมรับได้แล้วคุณก็ไปชดเชยในเรื่องของการซ่อมบำรุงตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่มีใครบอกได้ว่านะยังไม่มีใครบอกได้ว่าการใช้น้ำมัน E85 แล้วจะต้องไปซ่อมจุด A จุด B จุด C จุด E อะไรเงี้ยมันเป็นแค่คำบอกเล่ามันเป็นแค่คำแนะนำ ที่ผมได้เก็บข้อมูลมาเฉยๆ ใช้แล้วอะเหนื่อย <laughs> เคยขับรถแบบแรงๆแล้วก็มาขับรถ เอื่อยๆมันก็ เฮ้ย มันรู้จะบอกไง <laughs> ก็ พูดไม่ออกเลย ยังไงก็ เพื่อนๆลองเอาข้อมูลจากความคิดของผมนะครับแล้วก็เพื่อนๆไปลองใช้ดูอีกทีหนึ่งนะไอ้น้ำมัน E85 แล้วเพื่อนๆลองใช้ เอาเป็นว่าเติม ให้น้ำมันเบนซินอ่ะใกล้ๆหมดเลยครับใกล้ๆหมดแล้วเพื่อนลองเติมแก๊สโซฮอล์95ไปสักครึ่งถังทดลองดูก็ได้ครับเพื่อนๆทดลองดูเห็นผลตั้งแต่ออกหน้าปั๊มเลยครับ <laughs> เห็นผลตั้งแต่ออกหน้าปั๊มแล้วเพื่อนๆผมนี่แบบอยากซื้อสายยางสัก2 เมตรมาดูดออกไม่ให้หมดเลย <laughs> จะเติมแก๊สโซฮอล์95แล้ว มันก็ทนใช้ไปผมอยากรู้ว่ามันได้ผลยังไงค่าเฉลี่ยเป็นยังไงคำบอกเล่าที่อื่นๆแล้วมันเหมือนไม่ได้ทดลองด้วยตัวเองแล้วมันไม่เชื่อแต่วันนี้ผมทดลองด้วยตัวผมเองแล้ววันนี้ผมทำด้วยตัวผมเองแล้วผมมีข้อมูลของตัวผมเองแล้วก็เลยเอาข้อมูลอะมาแปลเป็นภาษาสื่อสารให้กับเพื่อนๆได้ลองรับชมดูอีกทีหนึ่งว่าเนี่ย มันเหมาะไหมกับแนวการขับของเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคนไหนชอบปาดชอบแซง ชอบ วิ่งผมว่าวิ่งประหยัดนะไอ้แก๊สโซฮอล์95ผมว่าประหยัดกว่ามันได้22กว่าผมทำได้นะ วิ่งนั่ง3คนความเร็วประมาณ80แบบรถติดน้อยๆนะใช้ cruise control นะผมได้20นะ21 22 22.3 เลยนะเป็นเพื่อนลองไปดูในช่องชานมคนนนท์ผมทำวิดีโอไว้ว่ารถผมน่ะประหยัดน้ำมันได้ถึง 22.3 กิโลเมตรต่อลิตรแล้วผมถ่ายวิดีโอ real time ตอนกำลังขับเลยนะครับลองกลับไปชมดูนั่นน่ะน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์95มันทำได้แต่ไอเนี้ยผมทำด้วยวิธีการแบบนั้นแหละวิธีการที่ได้ 22.3 เนี่ยไอนี่มันได้14กว่า มันได้14กว่า ก็เพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูเอานะ <laughs> ลองเปรียบเทียบ ดูเอาอีกทีแล้วกันลองใช้เองก็ได้ลองใช้เองจะเห็นผลชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่ผมเล่าเนี่ย มันวิเคราะห์แล้วตัวคุณเองแล้วเนี่ยวิเคราะห์แล้วว่ามันเหมาะไหมกับตัวคุณนะครับถ้าใครขับรถแบบหวานเย็นโอเคใช้ได้แต่ถ้าใครขับรถสายมุดสายแบบใครแซงไม่ได้พวกหัวร้อนปวดขี้บ่อยๆต้องรีบไปขี้อะไรเงี้ยนะพวกนี้ต้อง แก๊สโซฮอล์95ผมว่าคุ้มสุดสำหรับผมนะครับโอเคสำหรับคนที่รับชมมาจนจบนะขอบคุณมากนะครับที่รับชมสละเวลาของคุณนะครับ <coughs> ผมมีข้อมูลดีๆแล้วจะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็คงจะขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมมากๆเลยอย่าลืมมาทานกาแฟนะครับที่ตลาดน้ำบางคูรัดซอยกันตนานะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ผมขายกาแฟโบราณเนสกาแฟกาแฟสดนะครับหลายหลายกาแฟแล้วก็มีนอกจากกาแฟก็มีชานมมีชาเขียวมีหลายๆอย่างเพื่อนๆก็มาทานกันได้นะครับก็มาเจอผมสอบถามปัญหาคุยเรื่องราวจากที่ผมทำ YouTube ก็ได้นะครับว่า ทำยังไงแล้วก็ข้อมูลเรื่องรถอะไร โดยเฉพาะ Vigo นะ Toyota Vigo กับ Cross ผมใช้สองรุ่นก็มาถามข้อมูลได้นะครับตอนหลังๆเนี่ยเมื่อก่อนนี้ใช้ช่างซ่อมช่างตลอดเดี๋ยวนี้ชักเริ่มไม่ไหวจ่ายค่าแรงค่าแรงมันเริ่มขึ้นค่าแรงขึ้นก็เลยเริ่มซ่อมเองทำเองก็เลยก็จะรู้ว่าไอ้เจ้าสองรุ่นเนี่ยเขาจะมีข้อบกพร่องอะไรบ้าง แล้วเราทำเองอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับโอเค เข้าบ้านถึงบ้านแล้ว ขอจบวิดีโอแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย